ใครเป็นแฟนคลับน้องคุโรมิกับน้องมายเมโลดี้บ้าง ตอนนี้เข้า Netflix แล้วนะ คลิปนี้แอดมินมัดรวมสินค้าไว้ทุกอย่างพร้อมป้ายยาทุกคนแล้ว มีตั้งแต่กระเป๋า ตุ๊กตา พวงกุญแจ จาน ชาม แก้วเซรามิก แก้วเก็บความเย็น อุปกรณ์การเรียน ผ้าห่ม หมอนรองคอ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า ทุกอย่างที่พูดมาเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น สินค้าไหนที่เป็นลายน้องคุโรมิกับน้องมายเมโลดี้เราขนมาหมดเลย น่ารักขนาดนี้ใครจะอดใจไหว ราคาก็น่ารักเหมือนสินค้า รีบมาดูความน่ารักน่าเอ็นดูแล้วซื้อกลับบ้านไปกดฟินๆตอนดูซีรีส์ หรือใครอยากซื้อเป็นของขวัญวันเกิด ของฝาก ของแต่งโต๊ะเรียน แต่งโต๊ะทำงาน แค่เห็นของน่ารักน่ารักวางอยู่บนโต๊ะก็ขยันคูณสองสำหรับใครที่ชอบจุ่มนะที่นี่มีโมเดล figure กล่องสุ่มให้เลือกซื้อเพียบเลย ใครชอบแบบไหนแคปหน้าจอแล้วปักหมุดมาที่นี่ได้เลย ศูนย์การค้าเดอะฮับรังสิตอยู่ชั้น 2 นะ คลิปต่อไปอยากให้ป้ายยาสินค้าตัวไหนเม้นมาเลย